สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะเนี่ยต้นนี้คือกระทือนะจ๊ะกระทือป่าจ้ะ ต้องเน้นๆหน่อยว่ากระทือป่านี่จ้ะ วันนี้พี่อังจะชวนมาทำความรู้จักกระทือป่ากันจ้า เขากินได้นะเห็นดอกอย่างนี้เขาก็กินได้แล้วก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยจ้าเดี๋ยวให้เด็กขุดให้นะจ๊ะแล้ววันนี้เรามาทำความรู้จักกับกระทือป่ากับพี่อังคนบ้านป่ากันจ้า
เออ นั่นแหละ
นี่จ้ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
thank you โชว์หน่อย โชว์หน่อย ดึงขึ้นหน่อย เออ
ค่ะหลังจากที่พี่อังไปขุดมาแล้วนะคะวานให้เด็กขุดให้นะคะก็จะลักษณะแบบนี้พี่อังก็เลยไปล้างนะคะล้างเพื่อที่จะให้เห็นรากเห็นเง่าของเขานะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยคล้ายๆข่านะคะ คล้ายๆข่าแล้วก็แต่หัวเขาจะออกเหลืองๆนะคะเขากินช่วงนี้นะคะ แถวเอ่อคนแถวชนบทเขาจะกินประมาณช่วงนี้แต่จริงๆมันกินได้มากกว่านั้นนะคะเขาจะตัดแบบนี้นะคะพี่อังเห็นเขาขายมัดละสาม สามสิบบาทยี่สิบบาทแล้วอร่อยด้วยนะคะนี่ค่ะเขาจะกินประมาณตัดอย่างนี้นะคะที่อ่อนๆนะคะเขาจะตัดประมาณนี้แล้วก็มัดมัดมัดนะจ๊ะ ดูลักษณะใบก่อนนะคะใบก็จะคล้ายๆข่าแต่ว่าจะเล็กเรียวยาวกว่านะคะด้านหน้าใบจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะและด้านหลังนะจ๊ะจะไม่มีริ้วอะไรมากมายค่ะก็จะเป็นบางๆแบบนี้แล้วก็เรียบๆแบบนี้เลยจ้ะ จะคล้ายกันแต่ว่ามันจะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นตระกูลหัวอย่างนี้นะคะจะมีสีเหลืองอ่อนสีแดงแล้วก็ คือตระกูลนี้จะมีหลายพันธุ์มากเลยนะคะแต่ที่เป็นเอ่อกระทือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ภาคกลางจะเรียกว่ากระทือป่ากระแวน กระแอนนะคะถ้าภาคเหนือเขาจะเรียกเปเพอหรือว่าถ้ากะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะเรียกเฮียขานะคะ หอมนะคะหอมแบบกลิ่นแรงอ่ะหอมแบบฉุนๆนะคะ ประโยชน์ของเขาก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วเขาชอบอยู่ในที่ชื้นเอ่ออยู่ในป่าที่เป็นลำธารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะขึ้นตามลำธารอะไรต่ออะไรเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะที่อยู่ในป่าเนี่ยประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย เอ่อเหง้าของเขาจะเป็นรสขมขื่นหน่อยๆนะคะแก้ร้อนในคือเขาเอาพวกนี้ค่ะไปเผานะคะเผาแล้วก็คั้นกินน้ำ น้ำดื่มบำรุง เอ่อน้ำนมบำรุงธาตุแก้ร้อนในนะคะโดยที่การเอาไปเผานะคะดอกของเขาตรงนี้นะคะ ดอกของเขานี่ก็จะแก้ผอมเหลืองบางคนผอมแบบเหมือนเขาเรียกว่าดีซ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะผอมเหลืองหรือว่าไข้เรื้อรังจับสั่น หรือว่าขับเลือดเสียนะคะแล้วเจริญอาหารด้วยคนที่เบื่ออาหารนะคะ กินพวกนี้ก็จะทำให้เจริญอาหารขึ้นมานะคะส่วนใบนะจ๊ะใบแก้เบาโลหิตนะจ๊ะ จริงๆแล้วกินได้เกือบทุกส่วนนะคะ แต่ชาวบ้านเข้าใจว่า กินได้เท่านี้ เคยถามเขานะคะ เขาขุดมาปลูกเต็มเลย พี่อังก็เลยถามว่า แล้วเอาไปทำอะไรกิน เขาบอกว่า ก็เอาไปขาย คือประมาณแค่นี้เขาจะไปต้ม หรือว่าไปนึ่งกินกับน้ำพริกอะไรต่ออะไรนะคะ รสชาติก็จะหอม แล้วก็หวานนิดๆ แล้วก็ พี่อังก็เคยกินนะ ช่วยเขาซื้อ ยี่สิบบาท แต่อันนี้พี่อังเอามาปลูกแล้วนะคะ ปลูกด้านโรงเรือนก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่ามันก็มีประโยชน์เนาะ ประโยชน์เยอะมากๆนะคะ แล้วก็จะเอาไปปลูกด้วยการแยก แยกหน่อนะคะ แยกหัวอย่างนี้จะเห็นว่าตามันขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะคะ ลักษณะตาก็จะขึ้นขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมเอ่ย โทษนะคะ เดี๋ยวพี่อังเอาให้ดูดีๆเนาะ นะคะ เราก็จะตัดเง่าอย่างนี้นะคะ ตัด ตัดอย่างนี้แล้วก็ตัดใบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปฝังกระดิน ชอบดินทรายร่วนนะคะ ไม่ชอบให้น้ำขัง เพราะตระกูลหัวเขาก็จะไม่ชอบน้ำขังนะจ๊ะ นี่จ้ะ วันนี้กระทือกับพี่อังจ้า วันนี้ร้อนร้อน อบอ้าวมากๆเลยจ้า เดี๋ยวหอมนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาแก่ๆนะคะ ดอกเขาจะออกขาวๆ แล้วก็มีดอกเล็กๆเล็กๆข้างด้านด้านข้างๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้กับพี่อังกระทือป่านะจ๊ะ อันนี้คือกระทือป่าจริงๆนะคะ ไปขุดในป่ามา มาแล้วก็มาแค่เง่าเดียว แล้วก็มา บ่มมาเพาะเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็ในป่ามันนี้มันก็ออกเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ไปทำลายป่าอะไรนะคะ นี่จ้า วันนี้กระทือป่ากับพี่อังคนบ้านป่าจ้า ยังไงฝากกดติดตามช่องพี่อังด้วยนะ ใครมาดูคลิปของพี่อังขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีเงินใช้กันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้า